สัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมนำสุข ได้ที่ สถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา วันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังได้ที่ สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ธรรมกาโม ภวังโหติ ผู้ใคร่ในธรรมเป็นผู้เจริญ